รักเธอแทบเป็นแทบตายแต่เธอกลับหายใจเป็นเขา
ตาหนู ตาหนูลูกแม่ ลูกชายที่จะนำพาอำนาจวาสนามาให้แม่ <laughs> อืม ฮ่า
คุณหนู คุณหนูเป็นเด็กผู้หญิง
ไม่ ไม่
นางหมามันร้องทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับมันข้าจะไปรู้เหรอ แต่เสียงเด็กก็เงียบไปด้วย เกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ
ไม่จริงลูกกูต้องเป็นผู้ชายลูกกูต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
อย่าทำอย่างนั้นสิอย่าทำ
มันไม่ใช่ลูกกูลูกกูต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นเด็กกระลักนี่นี่
นางบุงฮะนางคนใจยักษ์ใจมัน
มันนั่นแหละมันขวางความเจริญกู
มันผิดด้วยเหรอที่เกิดเป็นผู้หญิงอ่ะ
ผิดท่านเจ้าสัวอยากได้ลูกผู้ชายมันก็ต้องเป็นเด็กผู้ชายให้ท่านสืบสกุลมันไม่ใช่เด็กผู้ชายกูก็ไม่เอา
แล้วคุณหนูจะทำอย่างไรเหรอเจ้าคะ ในเมื่อคุณหนูเป็นเด็กผู้หญิง
อย่าเรียกว่าคุณหนูนะมันไม่ใช่ลูกกูมึงเอามันไปทิ้งแม่น้ำหน้าเรือน
นางบุงหาเองมันบ้าไปแล้วจะฆ่าลูกตนได้อย่างไร
ฟังนะลูกในท้องกูเนี่ยมันตายไปแล้ว ส่วนเด็กคนเนี้ยถ้าแม่ตายจะเมตตามันจะเอามันไปทิ้งหรือมันเอามันไปเลี้ยงก็แล้วแต่ก็แล้วกันกูไม่เอาอีเจียมเอามันออกไป เร็วเร็วเร็ว
ท่านเจ้าสัวครับ ข้ามีข่าวด่วนมาแจ้งให้ทราบครับ
ลูกข้าอยู่ไหน ลูก ลูก แม่บุหงา ข้าได้ลูกชายใช่ไหม แล้วลูกชายของข้าอยู่ที่ไหน
ท่านเจ้าสัว ท่านเจ้าสัวของมึงนะ
ลูกชายข้าล่ะ ลูกชายข้าอยู่ที่ไหนแม่บุหงา
ท่านเจ้าสัวเจ้าค่ะ ท่านได้ลูกชายแล้วค่ะ
ลูกชาย แล้วลูกข้าอยู่ที่ไหน
ลูกของเรา ลูกของเราบุญน้อยเจ้าค่ะ ลูกไม่ได้อยู่กับเราแล้วเจ้าค่ะ
นี่หมายความว่ายังไง ลูกของข้าบุญน้อย คืออะไร
ลูกของเราตายแล้วเจ้าค่ะ หมอตำแยบอกว่า บุหงาคลอดก่อนกำหนด ลูกไม่แข็งแรงเจ้าค่ะ ลูกไม่ได้อยู่กับเราแล้วบุหงาอยากตายต ลูกเหลือเกินเจ้าค่ะ
ข้า ลูกชายของข้า
ท่านเจ้าสัวเจ้าค่ะ อีฉันเสียใจด้วยนะเจ้าค่ะ แม่บุงา หล่อนก็ดูแลตัวเองดีๆเถอะนะ หากหล่อนมีบุญ หล่อนจะมีลูกอีกกี่คนก็เป็นได้
นางหนูเอ้ยแม่เองไม่เลี้ยงไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจะเลี้ยงเองจะเลี้ยงให้ได้ดีให้โตมาล้างกำพืชนางหมูงาแม่เองให้ได้ เออเร็วสินางเจียมเดี๋ยวฝนตกลูกสาวนายเองก็จะเปียกฝนเอาหรอก
คุณบุงาไม่มีลูกสาว
เจียม
คนที่ข้าไว้ใจ มีแค่มึง กับเจเว่ยชิง นอกนั้นต้องไม่มีใครรู้เรื่องนี้ อีเด็กเนี่ย ต้องไม่มีตัวตน จัดการมันซะ
จะต้องไม่มีใครรู้ ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกสาวคุณบุงา
อีเจียม อีบุงา อีลูกส่งมาเกิด กูขอสาปแจ้ง ให้พวกมึง
ตาย
เจียม คนชั่ว
แกนางเหนียว ตายอีกเหรอ มึง คุณบุงาสั่งให้มึงตาย มึงก็ต้องตาย แก
ใช้ค่าข้ามันลงได้อย่างไร เด็กมันออกจะหน้าตาน่ารักน่าชังอะ
ถือซะว่าเลี้ยงเอาไว้รับใช้ในโรงน้ำชาก็แล้วกัน
โอ้ย ว่าข้าจะเลี้ยงมันจนโตอะข้าก็หมดตัวพอดีอะ แล้วมันกินน้ำข้าวแบบลูกหมาได้หรือเปล่าล่ะ
จะเลี้ยงยังไงก็ช่างเจ๊ แต่คุณหมู่หงากำชับ ว่าจะต้องไม่มีใครรู้เรื่องเด็กคนนี้
แล้วนางตาดล่ะ เอาเอาเอา ข้าจะเลี้ยงมันไว้เอาบุญก็แล้วกัน แล้วพอมันโตขึ้นอ่ะ ข้าค่อยถอนทุนคืน เป็นเด็กผู้หญิงซะด้วยสิ ข้าจะตั้งชื่อนางเด็กคนนี้ว่า ฟ้าหยาด ถ้ามันโตขึ้นแล้วมันสวยเหมือนแม่มัน ข้าก็จะให้มันเป็นดาวประจำหอจันฉายคนต่อไป
นางเอื้อย ตอนที่นางบงหงาคลอดลูกเองเห็นลูกมันหรือไม่ ไม่มีใครได้เห็นเลยเจ้าค่ะ นางหมอตำแยกับนางเจียมมันเอาออกไป เยี่ยงนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่ามันได้ลูกชายแน่หรือไม่ แล้วร่างของลูกมันฝังที่ใดเขาไม่บอกกล่าวด้วยนะเจ้าค่ะ ข้าคงต้องยับยั้งความเสียใจของท่านเจ้าสัวเสียที อีฉันเห็นใจท่านเจ้าสัวนะเจ้าคะเรื่องที่เสียลูกไป แล้วนี่ แม่บุหงาได้ทำพิธีอะไรให้ลูกหรือยังเจ้าคะ ถ้าเกิดแม่บุหงายังเศร้าโศกเสียใจไม่ได้สติ อีฉันจะจัดการนิมนต์พระมาสวด จะเผาแบบพุทธหรือว่าจะฝังแบบจีน ก็ว่ากันอีกที ดีไหมเจ้าคะ
จริงสินะ ลูกข้าตายไป ข้าก็ควรจะได้เห็นหน้าและส่งลูกข้า ไปสู่สุคติด้วยตัวเอง แม่บุหงา หล่อนจำได้หรือยัง ว่าหล่อนฝังลูกไว้ที่ใด ข้าอยากจะทำพิธีศพให้กับลูก
ท่านเจ้าสัวเจ้าคะ ลูกก็ตายไปแล้ว ท่านเจ้าสัวจะรื้อฟื้นมาทำให้บุหงาเจ็บเจียนขาดใจหรือเจ้าคะ
ข้าก็เสียใจไม่แพ้เจ้าลูกของข้าทั้งคน ถึงตายแล้วฝังไป ข้าก็ยังอยากจะได้เห็นหน้าลูกชายของข้าสักครั้ง จะได้ผูกใจกลับมาเป็นพ่อลูกกันใหม่ แต่เจ้าก็ไม่น่า รีบเอาลูกไปฝังซะก่อน
ตามธรรมเนียมบ้านที่บุหงาเกิดมา ถ้ามีคนตาย คนในบ้านต้องรีบเอาออกไปฝังข้างนอกเจ้าค่ะ เพื่อไม่ให้คนในบ้านต้องเสียหาย บุหงาเสียใจเจ้าค่ะ บุหงาไม่อยากให้ลูกของบุหงา นำความเดือดร้อน มาให้คนในใต้หล้าเจ้าค่ะ
แต่หล่อนก็น่าจะเห็นใจผู้เป็นพ่อนะ หากหล่อนยังทำใจไม่ได้ที่จะเห็นร่างไร้วิญญาณของลูกหล่อน หล่อนก็ให้นางเจียมพาบ่าวไพร่ไปชี้จุดฝังศพสิ แล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องพิธีให้เอง
เบาเบาเออเบาจำไม่ได้เจ้าค่ะ
นางเจียมมันจำไม่ได้หรอกเจ้าค่ะเพราะเมื่อคืนนี้เนี่ยกว่านางเจียมมันจะออกไปก็ดึกมากแล้ว กลางวันเยี่ยงเนี้ยนางเจียมมันคงจำทางไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
เอ็งจำไม่ได้จริงๆหรือ
เจ้าค่ะ
ถ้าเอ็งโดนไหว อาจจะเรียกความทรงจำของเอ็งกลับมาได้บ้าง ไอ้อำ เอาหวายมา
ขอรับ
นางเจียม มานี่ มานี่
อีเจียม อีโง่ เอ็งจำไม่ได้เหรอว่าเอาลูกเขาไปไว้ที่ไหน
บอกไปแล้วเจ้าค่ะ
จำไม่ได้
บอกไปแล้วเจ้าค่ะ เด็กผู้ชาย ข้าเจอแล้ว
รักเธอแทบเป็นแทบตายแต่เธอกลับหายใจเป็นเขา